ดิน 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 ดิน
ครูครับครูครับ ไม่รู้นายดินเป็นอะไรครับ
ฮะ
ครูครับครูครับนายดินอยู่นั่นค่ะ
ดิน
ไม่เป็นหยังดิน
ดินดิน
ดิน ดิน
ดิน ดิน ดิน ดิน
ดิน ไม่เป็นหยังดิน ดิน ดิน
ดิน ดิน เด็กนักเรียนเป็นจั่งใดแหน่คะคุณหมอ
คิดว่าน่าสิแพ้สารเคมีจากผักนำค่ะคุณครู
แล้วสิมีวิธีแก้ไขบ่ค่ะ
ก็พยายามให้นักเรียนกินผักหลายๆแล้วก็กินผักที่อ่าปลอดสารพิษสารเคมีค่ะ เดี๋ยวหมอสิสั่งยาแก้แพ้ให้แล้วก็ให้คุณครูนี่ให้กินตามเวลาค่ะ
นักเรียนคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน มีเพื่อนของเราแพ้สารพิษในผัก นักเรียนลองคิดช่วยกันสิคะว่าเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงบ้างคะ
เราเห็นแต่อ้ายจำปาผีบ้านั่นแหล้ว เลาปลูกผักปลอดสารพิษ งามเดะล่ะ เราลองไปถามเพิ่นเบิ่งดีบ่ฮึ
ซุมโตไปโลด เราบ่ไปนำดอก เราย้าน คนหยังคือจั่งผีบ้านี่
ไปโลด เดี๋ยวเราเอิ้นเพิ่นให้ดอก
ไปบ่
หั้นเด้เรือนเลา
มันคือเป็นตาย้านแท้สู ไปลองไปหาเลาเบิ่ง
เฮ้ย บักพริกเลางามงามเนาะ
เออ งามอีหลีเนาะ พาเลาไปสอนซุมเราปลูกคือสิดีเนาะ
อือ
สูพากันมาหยังได้หน่อยมื้อนี้ สูสิมาลักผักกูบ่
ผมอยากให้อ้ายจำปาสอนพวกผมปลูกผักแบบปลอดสารพิษแหน่ครับ
บ่บ่บ่กูบ่ฮู้ปลูกบ่เป็น สูอยากตายติคือสิให้กูไปสอนปลูกผักให้ ไปไปหนีเลยสูบ่ต้องมาเฮือนกูไปหนีหนี
ไปซั้น กลับ
ปลูกเองก็ได้
โอ้ยสูเฮ็ดแบบนี้ยามใดสูสิแล้วเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเฮ็ดได้เบิ่งบ่เป็นแต่ได้กินดอกสูปลูกนั่น ลูกออกลูกมาแบบจอยๆนั่นมาออกกำลังกายนะหมู่มึงแข่งจอย เฮ็ดนานผักเขาเฮ็ดจังซี่ซะตัว เออก็พูดได้ไหม พูดไปพูดไป คุณคุณไปทางคุณน้ำบุตรอ่ะ ออกกำลังกายไปได้ตัวตัวพูดดี เออใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็ใส่ขี้ฝุ่นบ้านเฮาปุ๋ยคอก เออใส่ในดินน่ะใส่หม่องหากมันน่ะ
ขอบคุณครับ ร้อยสามสิบห้า
เด็กชายดินสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าขึ้นตาชั่งค่ะ อ่าน้ำหนักออฟก็เพิ่มขึ้นนะคะ น้ำหนักดินก็เพิ่มขึ้นอ่าเป็นยังไงบ้างคะอ่ามีอาการอ้วก มีอาการเวียนหัวเป็นลมอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่มีนะคะ โอเค ถ้าไงก็อย่าลืมไปขอบคุณน้าจำปานะคะ ที่สอนพวกเราปลูกผักนะคะ
ครับ
ค่ะ เลขที่ต่อไปค่ะ
น้าจำปาครับ น้าจำปาครับ อยู่บ่ครับ
เออ โอ้ยมาอย่างน้อยๆมื้อนี่
พวกผมมาขอบคุณน้าจำปาครับ ที่น้าจำปาสอนพวกผมปลูกผักปลอดสารพิษ พวกผมขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออดีแล้วดีแล้วพวกโตมีความรู้ทั้งการปลูกผัก อย่ามานี่มา ขนาดบ่อยู่ก็อย่าลืมว่ากันเฮ็ดต่อเด้อ
เอ้าแล้วน้าสิไปไสครับ
เออน่า อ่ะ นี่น่าให้ซุมโตเด้อ
อันนี้ดอกอิหยังนะครับคือหอมแท้ครับ
เขาเอิ้นดอกจำปา ดอกไม้ประจำบ้านหน้า พากันอย่าลืมดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเด้อ สุขภาพดีแข็งแรง ไปเมื่อบ้านซักคำล่ะพ่อแม่สิเป็นห่วง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่คือผลิตภัณฑ์ยาตัวใหม่ ขาได้ทั้งแมลงขาได้ทั้งยา ปลอดภัยได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะสาธิตให้เบิ่ง
ท้าขเมท้าขเม จะปลูกผักในใส่ยาหยังนี่เด็กน้อยกินเจ็บใส่เจ็บพุงหมดนี่หากแตกหากแตนเป็นโรคก็มี เดี๋ยวนี้อยู่โรงหมอพุ่นน่ะ บริษัทจะรับผิดชอบให้บ่
หัวหน้าครับข้าน้อยขอลาออก
ปัญหาส่ำนี้โตหนีไปหยังท้าวคำมี เรื่องที่เกิดขึ้นบริษัทสิรับผิดชอบดอก
ข้าน้อยบ่ได้หนี เพียงแต่ข้าน้อยสิไป ศึกษาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่เมืองไทย จักสี่ห้าปีพอได้ความรู้แล้วข้าน้อยก็สิขึ้นมา